เจนเซน หวงนะเจ้าของ NVIDIA มานั่งคุยกับคุณอุ๊งอิ๊งนายกรัฐมนตรีก็ไม่เห็นวิสัยทัศน์คุณอุ๊งอิ๊งเลย และเขาจะมาลงทุนในประเทศไทยได้ยังไง ในขณะเดียวกันพอตกค่ำไปงานเปิดตัว AI ก็ปรากฏนั่งกับคุณทักษิณคุณทักษิณก็เชิญมาลงทุนด้วย แล้วคุณทักษิณก็บอกว่าเดี๋ยวตระกูลชินวัตรพวกผมจะลงทุนด้วยอ้าวเจนเซน หวงก็บอกอ้าวไม่ใช่ประเทศไทยเหรอวะกลายเป็นพวกคุณส่วนตัวเพราะฉะนั้นถ้าเขาหาส่วนตัวเขาไม่จำเป็นต้องหา เขาไปลงทุนอยู่ที่เวียดนามตั้ง 8 ปีแล้ว เขาก็เลยบินไปที่เวียดนามทันที ก็นั่งคุยกันไม่ถึง 15 นาทีก็ตกลงกันได้ เขายอมที่จะลงทุนทันทีเลย 7,000 กว่าล้านบาท แล้วเขาก็ไล่ซื้อบริษัทสตาร์ทอัพในเวียดนาม โดยเฉพาะยิ่งทางด้าน AI สิงคโปร์มาเลเซียมันก็ยังมีสตาร์ทอัพที่มีชื่ออย่างเช่น Grab มาเลเซียก็มีสตาร์ทอัพหลายตัวเมืองไทย ผมยังมองไม่เห็นสตาร์ทอัพเลยสักตัวหนึ่งเมืองไทยไม่มีจริงๆท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อเมืองไทยไม่มีสตาร์ทอัพมันก็เท่ากับสะท้อนภาพของคุณภาพของนักการศึกษาของเมืองไทย แล้วสะท้อนภาพ ของวิสัยทัศน์ของผู้บริหารประเทศ ว่าไม่ได้มองอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวสำหรับอนาคต ไม่ได้เผื่ออะไรเลยสำหรับคนโน้นคนนี้